สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูพี่บิว ในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 กันนะจ๊ะ จ้ะหน่วยที่ 3 เรื่องข้อมูลและสารสนเทศ ข้อมูลเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิตประจำวันของเราอยู่ตลอดเวลา ซึ่งในบางครั้งเราก็อาจจะเป็นผู้ให้ข้อมูลหรือผู้รับข้อมูลก็ได้ การนำข้อมูลไปประมวลผล จะทำให้ได้ผลลัพธ์ที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้เรียกว่าสารสนเทศ ดังตัวอย่างนะจ๊ะ เราจะค้นหาข้อมูลจากที่ไหน เพื่อมาดัดแปลงดักกี้ให้สามารถบินได้และลอยน้ำได้ดี จากตัวอย่างจ้ะ พี่ก้าน ต้องการดัดแปลงดักกี้ เพื่อเพิ่มความสามารถใหม่ๆ แต่ก้านไม่มีความรู้เรื่องการดัดแปลงหุ่นยนต์เลย เพื่อนๆช่วยบอกทีว่าพี่ก้านจะค้นหาข้อมูลได้จากแหล่งใดบ้าง ก็จะมีห้องสมุด ผู้เชี่ยวชาญหรือสวนสนุก ข้อนี้นะลูกจะตอบได้นะจ๊ะก็จะมีห้องสมุดและผู้เชี่ยวชาญ ต่อมาจ้ะเขาถามว่า ขีดถูกลงในช่องสี่เหลี่ยม แหล่งข้อมูลที่เหมาะสม และกากบาทลงในช่องสี่เหลี่ยม แหล่งข้อมูลที่ไม่เหมาะสม เพื่อช่วยให้พี่ก้านสามารถค้นหาข้อมูลเพื่อมาดัดแปลงดักกี้ได้สำเร็จ ก็ที่สามารถหาข้อมูลได้ก็คือ 1. อินเทอร์เน็ต เท่านั้นนะจ๊ะ ส่วนเพื่อนกับร้านอาหารนี่ไม่เป็นแหล่งข้อมูลที่เหมาะสมเท่าไหร่นักนะจ๊ะเด็กๆ ทีนี้มาดูกันต่อว่า ข้อมูลหมายถึงข้อเท็จจริงที่เกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของสถานที่หรือเหตุการณ์ที่พบเจอ ซึ่งอาจจะได้มาจากการสังเกต การจดบันทึก การสอบถาม การสัมภาษณ์ เช่น ชื่อ เพศ อายุ คะแนนสอบ เป็นต้นนะจ๊ะ 1.1 ประเภทของข้อมูล ข้อมูลสามารถแบ่งออกเป็น 5 ประเภท ตามลักษณะของข้อมูล ดังนี้ 1. ข้อมูลภาพ หมายถึงข้อมูลที่มีลักษณะเป็นภาพ เช่น ภาพวาดหรือภาพถ่าย 2. ข้อมูลตัวเลข หมายถึงข้อมูลที่เป็นตัวเลข และสามารถนำมาใช้ในการประมวลผลได้ เช่น ราคาสินค้า จำนวนเงิน 3. ข้อมูลตัวอักขระ หมายถึงข้อมูลตัวอักษรทางภาษา เช่น ชื่อ นามสกุล ใบประกาศข่าว ตัวเลขที่ไม่สามารถคำนวณได้ เช่น เบอร์โทรศัพท์ และทะเบียนรถ 4. ข้อมูลเสียง หมายถึงข้อมูลที่สามารถรับรู้ได้ด้วยการได้ยินเช่น เสียงคนพูดคุย เสียงสัตว์ร้อง เสียงฟ้าร้อง เสียงเพลง เสียงดนตรี เป็นต้นนะจ๊ะ 5. ข้อมูลอื่นหมายถึง ข้อมูลที่นอกเหนือจากข้อมูลทั้ง 4 ประเภทที่กล่าวมาข้างต้น เช่น ข้อมูลกลิ่น ข้อมูลรสชาติ ข้อมูลอุณหภูมิ 1.2 ลักษณะของข้อมูลที่ดี การประเมินข้อมูลที่ได้รับมาว่ามีลักษณะดีหรือไม่ สามารถพิจารณาได้จากลักษณะของข้อมูลที่ดี 5 ประการดังนี้ 1. ถูกต้องและเชื่อถือได้ ข้อมูลที่ดีจะต้องมาจากแหล่งข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือ เช่น ผู้เชี่ยวชาญ เว็บไซต์ของหน่วยงานของรัฐ 2. มีความสอดคล้องกัน การหาข้อมูลจากหลายๆแหล่งข้อมูลควรมีข้อมูลที่เป็นเรื่องเดียวกัน มีเนื้อหาที่สอดคล้องกัน และสามารถนำมาใช้ร่วมกันได้ 3. ตรงตามความต้องการ ข้อมูลที่ดีต้องตรงตามความต้องการของผู้ใช้ และต้องไม่ปะปนกับข้อมูลที่ผู้ใช้ไม่ต้องการ เนื่องจากจะทำให้เสียเวลาในการค้นหาและสิ้นเปลืองพื้นที่ในการเก็บข้อมูล 4. ทันสมัย ข้อมูลที่ดีควรจะเป็นข้อมูลที่ทันสมัย หรือข้อมูลที่เป็นปัจจุบัน เพราะบางข้อมูลถ้าเก่าเกินไป ก็จะไม่สามารถนำมาใช้ได้ 5. สมบูรณ์ครบถ้วน ข้อมูลที่ดีจะต้องมีรายละเอียดสมบูรณ์ครบถ้วนตามความต้องการของผู้ใช้ โดยต้องมีรายละเอียดครอบคลุมทุกด้าน รวมถึงข้อดีและข้อเสียของข้อมูลด้วยจ้า 1.3 ประโยชน์ของข้อมูล ข้อมูลสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้มากมายหลายด้าน ดังนี้ 1. ด้านการตัดสินใจหรือแก้ปัญหา การรับรู้ข้อมูลต่างๆมากมายจะช่วยทำให้การตัดสินใจหรือการแก้ปัญหาถูกต้องและเหมาะสม เช่น การเลือกซื้อเส้นทางในการเดินทางที่สั้นที่สุด และรวดเร็วที่สุด การเลือกซื้อสินค้าที่มีคุณภาพและราคาถูก 2. การติดต่อสื่อสาร การติดต่อสื่อสารเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลต่างๆ เช่น ข้อมูลเสียง ข้อมูลภาพ ข้อมูลตัวอักขระ ซึ่งข้อมูลดังกล่าวจะทำให้ผู้ส่งสารและผู้รับสารเข้าใจได้ตรงกัน เช่น การติดต่อสื่อสารผ่านโทรศัพท์ การติดต่อสื่อสารผ่านทางโปรแกรมสนทนา 3. ด้านการค้าหรือธุรกิจ บริษัทที่มีข้อมูลมากกว่าย่อมได้เปรียบ เนื่องจากข้อมูลสามารถประมวลผลเป็นสารสนเทศ ที่จะช่วยบริษัทสามารถวางแผนหรือกลยุทธ์ทางการค้าได้ 4. ด้านการเรียนหรือการทำงาน การพัฒนาตนเองด้วยการศึกษาค้นคว้าข้อมูลต่างๆ จะทำให้ฉลาดรอบรู้และสามารถเรียนหนังสือ หรือทำงานตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ 5. ด้านการพัฒนาชุมชนและสังคม การศึกษาข้อมูลในด้านชีวิตความเป็นอยู่ของคนในชุมชน จะทำให้ทราบถึงแนวทางที่จะช่วยพัฒนาชุมชนได้ เช่น มีข้อมูลเรื่องอัตราการเพิ่มขึ้นของผู้ป่วยไข้เลือดออกจากในชุมชน จึงทำการรณรงค์กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย มาทำแบบฝึกหัดกันเถอะ แบบฝึกหัดที่ 3.1 หน้าที่ 72 แบบฝึกหัดที่ 3.2 หน้าที่ 73 แบบฝึกหัดที่ 3.3 หน้าที่ 74 จ้า มาเฉลยแบบฝึกหัดกันนะจ๊ะ เด็กๆ จ้ะ ในแบบฝึกหัดที่ 3.1 พิจารณาภาพต่อไปนี้และบอกประเภทของข้อมูลลงในช่องว่าง ข้อที่ 1 เป็นประเภทข้อมูลอะไรลูก การสนทนา อ๋อไม่ใช่จ้ะ การฟังเพลง ก็คือข้อมูลเสียง ข้อที่ 2 ข้อมูล ตัวเลขจ้ะ ข้อมูลที่ 3 พี่การดูรูปอยู่ก็คือข้อมูลภาพ ข้อที่ 4 พี่การอ่านหนังสืออยู่ก็คือข้อมูลตัวอักษร ต่อจากในแบบฝึกหัดที่ 3.2 พิจารณาจากภาพต่อไปนี้และบอกว่ามีข้อมูลประเภทใดบ้าง พร้อมอธิบาย จากภาพมีข้อมูลประเภทต่างๆ ดังนี้ 1. ข้อมูลเสียง เช่น เสียงจากโทรทัศน์ และก็เสียงจากวิทยุ 2. ข้อมูลอักขระ เช่น ข้อความจากกระดาษโน้ตที่แปะอยู่ที่ตู้เย็น 3. ข้อมูลภาพ เช่น ภาพจากภาพแขวนที่ฝาผนัง ภาพจากโทรทัศน์ 4. ข้อมูลอื่น เช่น กลิ่นอาหารจากหม้อ ความร้อนจากเตาแก๊ส จ้า แบบฝึกหัดที่ 3.3 ขีดถูกลงในช่องสี่เหลี่ยม ข้อที่เป็นการนำข้อมูลที่ดีมาใช้ และการกระบาดลงในช่องสี่เหลี่ยม ข้อที่เป็นการนำข้อมูลที่ไม่ดีมาใช้พร้อมให้เหตุผล ข้อที่ 1 คุณครูต้องการข้อมูลรายชื่อนักเรียนที่ขาดเรียน การจึงรวบรวมรายชื่อนักเรียนที่มาเรียนแล้วส่งให้คุณครู ข้อนี้ตอบผิดนะจ๊ะ เพราะข้อมูลที่คุณครูได้รับไม่ตรงความต้องการ ข้อที่ 2 กิ่งค้นหาข้อมูลและสารสนเทศทางอินเทอร์เน็ต เช่น เว็บไซต์หน่วยงานของรัฐ เว็บไซต์ของสถาบันศึกษา เพื่อนำมาเสนอหน้าชั้นเรียน ข้อนี้ตอบถูกเพราะกิ่งค้นหาข้อมูลจากเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือได้ 3. เมย์ต้องการจะไปเที่ยวต่างจังหวัดกับครอบครัว จึงอ่านแผนพับโปรโมท ของบริษัทนำเที่ยวแห่งหนึ่ง ที่ได้เขียนไว้เมื่อ 3 ปีที่แล้ว ข้อนี้ตอบผิดเพราะข้อมูลที่มีได้รับไม่มีความทันสมัย ข้อมูลนานถึง 3 ปีเลยนะลูก ไม่ได้นะแต่ต้องเป็นปัจจุบัน ถ้าลูกจะไปเที่ยว ข้อที่ 4จ้ะบอลต้องการค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยว บอลจึงขอข้อมูลจากเว็บไซต์ท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ข้อนี้ตอบถูกค่ะ เพราะบอลค้นหาข้อมูลจากเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือได้ ลูกก็ได้ทำแบบฝึกหัดกันเสร็จไปแล้ว สัปดาห์นี้เราพบเพียงแค่นี้ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า ขอให้ลูกดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ สวัสดีจ้า